สวัสดีคู่คู่จิ้ม
ครูจินอ่า
อ๋อเหรออ๋อค่ะเป็นไงบ้างคะได้ร่วมงานกันด้วยละครเรื่องแรกละครยาวอะนะคะ
ครับผม แต่ว่ายังไม่
เพราะปกติพี่ตั้มอะสั้นตลอด
อะไรสั้นครับ
อืม
ซิทคอมไงสั้น
ใช
อ๋อซิทค่อมสั้นนิดเดียวครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
อันนี้ละครแบบยาวๆ
เออ ใช่
เรื่องแรกเป็นไงบ้าง
<laughs> ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่แบบว่าได้เล่นกับพี่ด้วย เพราะว่าพี่เขามีประสบการณ์ไงมา
ค่ะ
โอ้โห
กกว่าผม จริง เอ้าเล่นเล่นซิทคอมมาก่อนไง
มันไม่เป็นคนจังหวะมันคนละจังหวะกันอันนี้คือต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกัน
แต่ก็ แต่ก็มีแบบว่าพูดแล้วก็มีกล้องด้วยไงซีดีไม่เคยไง
เออ
เป็นเรื่องแรกของซีดีก็เดี๋ยวจะขอคำปรึกษาได้ไหม
ค่ะ
โอ้ พี่ก็ต้องไปปรึกษาคนอื่นมาเหมือนกันเนี่ย
โอเค
บทนี้ต้องมาเจอกันไหมคะบทบาทเนี่ย
นะก็
อาจจะนะ
อาจจะอาจจะ
ค่ะ
เจอกัน
ใช่เห็น
อ่ะตั้มรับบทเป็น
อิทธิครับเป็นอ่าเหมือนนายแบบของของ
นิตยสาร
โมเดลลิ่งของพี่อ๋อมกาใจใช่
อิทที่นี่หวานหวานขาวๆอะ
อันนั้นคืออะไรวะ
กะทิ
มุกวัยรุ่นมากนี่นี่ถ้ามุกถ้ามุกเราถ้าอิดเนี่ยเรานึกว่าอิทธิพลังกูลนะ
<laughs> ฮะ
เออ
เออเธอรู้จักปะ
เออเออเออไม่รู้อ่ะ
เห็นไหม
อิทธิไอ้ที่มันขาวๆอะไรวะกะทิโอ้
ครับต่อเลย
อ่ะ ซีดีรับบทเป็น
ผมรับบทเป็นแจ็คครับเป็นน้องชายพี่หนูนา
อ่า รับบทเป็นเราเหรอ
อ่ะไม่ใช่อ๋อเออใช่ใช่แต่ว่าเป็นแจ็คแบบแบบว่าอารมณ์ร้อน
ค่ะเออ
เป็นแบบว่าเด็กวัยรุ่นมปลายที่แบบว่าจะมีความเฟี้ยวฟ้าวมุ้งมิ้งพรุ้งพริ้ง
ค่ะ อ่า
ครบเลยบอกบอกเลยว่าแบบว่า
อ้าว ซีดีเล่นเป็นซีดีเหรอคะ
ใช่เล่นเป็นตัวเองเลย
แค่เปลี่ยนชื่อ
แค่เปลี่ยนชื่อเป็นแจ็คเท่านั้น
เท่านั้นเอง
เออ
ครับ
เอง
ค่ะแต่ที่สำคัญต้องเกรงใจพี่แกงส้มนิดนึง
ใช่ครับผม อ๋อใช่เกรงใจพี่แกงส้ม
เออแต่เล่นคือต้องร่วมงานพี่ดาริง
พี่พี่ดาริงเป็นอ่าคู่กับผมใช่ครับ
อ่า ต้องไปจีบเขาอย่างงี้
ต้องประมาณว่าแบบแอบชอบเขาเหมือนเขาเป็นเน็ตไอดอลแล้วแบบว่าเราแบบว่าคนนี้ใช่เลยอะ
แล้วพอเจอเป็นไงพอเจอเจอต้องเออเขินมากเขินมาก
อะไรประมาณเนี้ย ฮะ เขินเขินมากแบบว่าแบบไม่กล้าคุยหลบหน้าหลบตาอะไรอย่างนี้เลย
คือจะบอกว่าก็เล่นเป็นซีดีนั่นเอง
อืม
ได้เป็นผม
คือชอบจริง
ไม่จริงไม่จริง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อสายตรงไปกาลาปากอสกัน
ไออ๋ออยู่ไปอยู่กับกาลาปากรแล้วเหรอ
ไปวันที่สิบห้าไง
อ๋อครับ
ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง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 การแสดงครับผม
อ๋อค่ะอ่ะสรุปก็คือได้ร่วมงานได้เล่นเรื่องเดียวกันด้วยจะได้กันจะได้มีเพื่อนคุยเนาะ
ใช่ดีใจมาก ใช่เพราะว่าตอนแรกผมผมผมมารู้ว่าน้องได้เล่นก่อนแล้วตัวตัวผมเองเนี่ย
ใช่
ผมก็ได้ถ่ายซิทคอมอยู่แล้วไงก็เออยินดีกับน้องคุยกันไปคุยกันมา
อ้าว
ผมเพิ่งรู้วันเนี้ยครับว่าเขาได้เล่นด้วย
อยู่ดี เออ
<laughs> เพิ่งรู้วันเนี้ย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> รู้ประมาณประมาณห้าอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ามารู้ว่าเออเอ้ยผมก็ได้เล่นอะไรเงี้ยก็มาบอกน้องเฮ้ย
อ่า ค่ะ
ซีดีสงสัยเราจะได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเออ
อ่า
เดี๋ยว
เหมือนแบบว่าเป็นคู่เกย์กันแล้วในปากต้องจูบปากเหมือนฮอร์โมนไม่ใช่ละใช่
ภู <laughs> เราไม่ใช่อ่ะเอ้า
<laughs> ครูไม่ใช่ละ ที
ไม่อย่าไม่พอ อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ไม่จริง
นี่เป็นเพื่อนตัวเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
เป็นตัวเป็นรุ่นพี่
ฮะ
อันนี้ชื่อเพื่อนเพื่อนตัวชื่อน้องตุ๋ย
อันนี้ชื่ออะไร
<laughs> ไม่เอาชื่อน้องตั้มไง
อ่าตามตามตาม
นี่เล่นด้วยเล่นด้วยนี่ตุ๊ดตุ๊ด
เออ เออดีว่ะ
เล่นเล่นเล่นเรื่องเดียวกันกับเธอได้ปะ
ดีดีดี
ครับได้ครับ
ครับได้ได้อยู่
ในฐานะวันนี้อ่ะบ้านคู่ตัวเองก็มีคู่จิ้นกันเนาะมีอะไรฟินฟินฝากแฟนๆไหมคะ
อ่า ใช่สำหรับแฟนๆบ้านคู่ใช่สำหรับผมนะครับก็นี่ไงมีสองห้าสองห้าอ่าสามห้ามันพี่กั้ง
สองห้า ใช่
<laughs> นะสองห้าก็เนี่ยมีผลงานที่แบบว่าได้ติดตามกันแล้วนะครับสำหรับผมและพี่ตั้มนะครับก็อยากจะฝากติดตามด้วยสำหรับ
ใช่
อ่า
ละครเรื่องจัดรักนะครับก็จะออกอากาศในเร็วๆนี้แน่นอนใช่ครับ
ใช่แล้วก็เปิดกล้องเดือนหน้าตอนเดือนหน้าครับ
บ้านผีสิงตกลงพาไปเที่ยวกันนี่คะเนี่ย
ไม่ครับคือเขาโอเคแล้วพาไปเลี้ยงข้าวเขาโอเคครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ค่ะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยงองแงไงคะ
ผมไม่งองแงหรอกครับผมโตแล้ว
พี่ตั้มอยู่ไหนเนี่ยมารับซีดีเลยดิซีดีออกจากโรงเรียนไม่ได้
เอาไป
เอาก็ซีดีบอกพี่อ่ะ
เออเออเออ
มันยังไม่ถึงเวลา
เออ
เออพี่ตั้มพาพาซีดีไปบ้านพี่สิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แต่ก็สนิทกันเลยเนาะ
ครับ
งานอย่างอื่นล่ะคะ
อ่างานอย่างอื่นล่ะครับก็เดี๋ยวจะมี The Star Special
ใช่บอกเลยบอกเลยสองห้าอีกแล้ว
อุ้ยอันเนี้ยสุดอันนี้หนักมากต้องต้องดูจริงๆยังสปอยไม่ได้
หนัก สุด ต้องดูครับว่าจะได้ร้องเพลงอะไรยังจะได้ทำอะไร
อ๋อเธอจะตัดฟินให้
ใช
แต่บอกได้เลยว่าอืมจะจัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียวเฮ้ย
่แน่นอน คนเล่นเองยังขำเอง ใช่อาจจะมีจูบปากหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่มี
พอแล้วแหละ